ก่อนแล้วกันขออังเปาก่อนแล้วกันอังเปาอังเปามาดิโอ้ยสองร้อยมาทองสวยๆทอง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 มาดิเกือบเต็มปอกเงี้ยแค่ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้เข้าเกมมาแล้วนะผมก็อยู่กับวัวทองนั่นเองผมซึ่งในวันนี้นะผมจะมาด้วยสูตรเดินเงินนั่นเองนะผมจะเป็นสูตรที่ง่ายที่สุดแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากดูเพียงแค่เวลาที่เหมาะสมแล้วก็วันที่ที่สามารถเล่นได้นะครับผมก็อยากจะแนะนำเป็นวันที่ประมาณวันที่ยี่สิบนะครับผมแล้วก็วันที่ยี่สิบห้าถึงวันที่ห้าของแต่ละเดือนนะผมแต่ว่าของวันของเดือนเนี่ยมันเล่นได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเลยนะครับผมแต่ว่า ยังไม่ถึงแต่เดี๋ยวทำให้ดูก่อนแล้วกัน นะครับผมโอเคเดี๋ยวก็ถึงแล้วพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผมก็วันนี้สิบเก้าเนาะ โอเคก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงสามสิบเอ็ดนาทีจะเล่นเป็นสูตรไต่ทุนนะผมเดี๋ยวผมจะบอกเป็น step step ไปนะผมอย่างสองร้อยบาทเนี่ยผมจะแนะนำให้เพื่อนๆเล่นอยู่ที่สิบบาทเลยนะถ้าเล่นอยู่ที่บ่ายสามโมงนะครับผมแต่ถ้าไม่มั่นใจเพื่อนๆลดลงมาห้าบาทได้แต่ผมจะเล่นสิบบาทนะครับผมแล้วก็กดไปเลยครับผมเราจะมีเงื่อนไขอยู่ที่แตก big win สองครั้งนะถ้าแตก big win สองครั้งหรือหนึ่งครั้งเนี่ยผมจะต้องไปให้ถึงห้าร้อยบาทเดี๋ยวผมจะบอก step การเพิ่มเงินแล้วกันผมจะเพิ่มเงินตอนผมไปถึงห้าร้อยบาทนะครับผมจะเพิ่มเป็นยี่สิบบาท และถ้าผมถึง หนึ่งพัน บาทผมจะเพิ่มเป็นสี่สิบบาทถึง สองพัน เพิ่มเป็นแปดสิบถึง ห้าพัน เพิ่มเป็นสองร้อยประมาณนี้นะผมจะยังไม่เล่นเกินนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะสอน basic ไปก่อน big win ครั้งแรกมาแล้วตัวน้อยแต่ตัวนะเอ้ยอะไรครับเนี่ยโอเคมาอีกสองร้อยนะครับผมก็ถือว่าเปิดได้สวยงามกำไรแล้วนะร้อยหนึ่งนะผมเหลือแค่ big win อีกครั้งหนึ่งเราจะสามารถไปถึงห้าร้อยได้นะมาดูกันว่าเราจะไปถึงเร็วไหมไปถึงเร็วไหมไปถึงเร็วไหมก็ยังไม่ไปโอเคยังไม่ไปช็อตไปที่หนึ่งมาขอโดดหน่อยโดดหน่อยโดดหน่อยโดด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 มาดิมาดิโอเคขอสวยๆขอแตกสวยๆได้ไหมขอคูณสิบแบบสวยๆตัวอะไรก็ได้ขอแค่คูณสิบตัวอะไรก็ได้เลยขอแค่คูณสิบนะครับผมโอเคโอเคไหมโอเคโอเคไหมไม่โอเคไม่เป็นไรขอแบบสวยๆขอคูณสิบสวยๆโอเคส้มเอาอยู่ส้มเอาส้มไหมส้มไหมส้มไหมส้มไม่ได้ตัวอื่นก็ได้วะตัวอื่นก็ได้เช่นเช่นเช่นโอ้โหอันนี้ไม่เอาได้ไหมอันนี้ไม่เอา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 โอเคเกือบ อันนี้ไม่สวยเลยนะเมื่อกี้อันตรายมากมาแบบเมื่อกี้อันตรายอะประทัดมาก็เอาถ้าประทัดมาก็เอาถ้าประทัดมาก็เอามานี่สามสิบคูณสิบครับผมเย็ดแค่ โอเคสามสิบคูณสิบก็อยู่ที่เอ่อสามร้อยบาท นะครับผมก็ถือว่าได้อยู่นะถึงห้าร้อยแล้วนะครับผมโอเคถึงห้าร้อยแล้วจากนั้นเนี่ยผมจะแนะนำว่าให้ปรับเล่นอยู่ที่ยี่สิบบาทเลย นะเล่นบ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็นนะหรือไม่ตีสองถึงตีสี่ก็ได้นะครับผมโอเค ยี่สิบบาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูโอเคไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะเหมาะนะครับผมแนะนำว่าเล่นพรุ่งนี้จะดีทุกทีโอ้โหดอกแรกเกือบเข้าปรับไม้ยี่สิบมาดอกแรกเกือบเข้าถ้าเข้านี่โคตรสวยเลยนะ แต่มันไม่เข้าอะดิประเด็นนะถ้ามันมันก็ควรเข้าอยู่นะแต่มันไม่เข้าทำไมไม่เข้าอะทำไมไม่น่ารักเลยอะ เกินปุยมุยโอเคขอแบบสวยๆได้ไหม ขอแบบสวยๆงามๆแตกสักทีโอเคได้แต่ส้มไม่เป็นไรให้มันผ่านไปไอ้มันผ่านไป วายเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังคลิปหลังแล้วกันนะผมสำหรับตัวตัววายขออังเปาก่อนแล้วกันขออังเปาก่อนแล้วกันอังเปาอังเปานี่โอ้ยสองร้อยคูณสิบเย็ดแค่ เรียบร้อยครับผมแตกไป สองพัน ครับผมสองร้อยคูณสิบครับผมเย็ดเคก็มาดิครับ ก็เอาเรื่องอยู่นะ โอเคได้มาอีก สองพัน โอเครัดขั้นเลยนะปกติแล้วเนี่ย step ถัดไปจะต้องเป็น หนึ่งพัน นะแล้วเล่นอยู่ที่สี่สิบแต่ถ้ามา สองพัน แล้วเนี่ยผมจะปรับขึ้นเป็นแปดสิบเลยแล้วผมโอเคก็แตก super mega win ไปอยู่ที่ สองพัน โอเคถือว่าใช้ได้นะวันนี้เข้าดีนะผมว่าเข้าดีมากด้วย แล้วผมทุนผมสองร้อยบาทได้มา สองพัน แล้วถือว่าเยอะนะโอเคขอปรับเป็นแปดสิบเลยแล้วกันนะครับผมแปดสิบบาทมาดูกันว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะเมื่อกี้แตก big win เดียวเองนะก็ถือว่าเป็น big win ที่ใหญ่พอสมควรเนาะแล้วก็เต็มล็อกคูณสิบไปถือว่าได้ตัวใหญ่พอสมควรนะสำหรับอังเปาก็ถือว่าได้เยอะนะอังเปาเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่แตกง่ายที่สุดในเกมวัวแล้วนะ ง่ายกว่าประทัดอีกอ่ะพูดพูดก็พูดเลยบอกว่าอังเปาอ่ะเป็นตัวที่แตกง่ายกว่าประทัดเป็นตัวที่ ระดับกลางๆไปถึงสูงเลยถือว่าใช้ได้พอสมควรมาดูว่าจะได้หรือเปล่าเนี่ยผมจะโอเคสวยมีทองหนึ่งเส้นมาเท่าไหร่มาเท่าไหร่แปดร้อยถือว่าได้อยู่แปดร้อยก็ได้อยู่แปดร้อยก็ได้อยู่สองเส้นมาเรียบร้อย โอ้โหสวยงามเรียบร้อยพันหก big win ครั้งแรกพันหกเหลืออีกหนึ่งครั้ง ต้อง big win อีกหนึ่งครั้งเราจะไปถึง ห้าพัน ได้ทันทีนะจะคล้ายๆกับ อ่าตอนที่เราเล่นสองร้อยแล้วเล่นสิบบาทนะผมแต่ตอน สองพัน เนี่ยมันจะเป็นจุด bug นิดหนึ่งไม่ว่าเราจะเล่นแปดสิบไม่ว่าเราจะเล่นหนึ่งร้อยมีค่าเท่ากันแล้วนะเพราะฉะนั้นเล่นแปดสิบพอนะครับผมสวยงามแตกอีกแล้วยังพูดอธิบายไม่จบเลยถึง ห้าพัน เรียบร้อยบอกแล้วว่าสองครั้ง บอกแล้วว่า big win สองครั้งแล้วจะไป step ถัดไปได้เลยโอเคขอเล่นไม้สองร้อยดูสักทีนะไม้สองร้อยดูสักทีวันนี้ผมขอตันแค่ไม้สองร้อยแล้วกันผมไม่กล้าเล่นไม้สี่ร้อยเท่าไหร่ผมไม่ค่อยอยากเล่นแล้วผมขอเล่นไม้สองร้อยไปเรื่อยๆนะผมเราจะหมุนได้ราวๆ สามสิบถึงสี่สิบ ไม้เลยนะถ้าเราเล่นแบบนี้ นะเพราะว่ามันจะมีตัวยิบย่อยให้เราแตกแล้วโอกาสที่เราแตกสำหรับวัวทองเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสามสิบไม้สามสิบไม้เนี่ยจะมีการการันตีแตกให้อยู่ที่ประมาณครั้งหนึ่งนะผมถ้าใครสังเกตหรือถ้าใครเคยเล่นมาก่อนนะมันจะได้เฉพาะเงินทุนใหญ่ๆนะเงินเล็กๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้มันจะ ไม่รู้ระบบมันดูแลยังไงมาดีทองมาสวยงาม เอาเรื่องเส้นครึ่งครับผมถือว่าใช้ได้โอเคได้มาอีก สี่พัน ครับผมเย็ดแค่ สวยงามอยู่นะโอเค เจ็ดพัน แล้วนะผมขอไปเรื่อยๆเลยแล้วกันวันนี้ ขอไปเรื่อยๆชิวๆนะอาจจะไม่ชิวเท่าไหร่แต่ก็ชิวอยู่เออชิวแหละชิวแหละ <laughs> ก็ได้เลยแล้วกันโอเคมาไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะ หยุดอยู่สักอีกสักครู่แล้วกันนะครับผมผมว่าคลิปมันจะสั้นไปผมว่าอยากให้คลิปมันยาวนิดนึงให้เพื่อนๆดูสนุกนิดนึงนะผมแต่ก็ถือว่าแตกแล้วนะถือว่าแตกเยอะด้วยนะผมก็เริ่มจากสองร้อยตอนนี้เล่นไม้สองร้อยแล้วอะคิดดู เออวันนี้ก็ได้อยู่นะครับผมตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงสามสิบเจ็ดแล้วนะผมเมื่อกี้ผมเริ่มประมาณสามสิบหน่อยๆนะผมจำไม่ได้ว่าสามสิบเท่าไหร่ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคไปเรื่อยๆมามาไหมมาไหมมามาไม่มาทำไมไม่มาล่ะไม่น่ารักหรอครับ โอเคยังมีอ่างเปาโอเคไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆขอสักทีขอสักทีจะดีขึ้นไหมขอสักทีจะดีขึ้นไหมไม่มีไม่มีเลยเหรอเริ่มเงียบแล้วว่ะผมว่าผมแตกอีกสักทีสองทีผมไปแล้วนะ ขออีกสัก big win หนึ่งแล้วกัน นะปลอบใจนิดนึงนะผมเริ่มเริ่มไหลละเริ่มไหลละเริ่มไหลละอ่าเริ่มไหลละเริ่มไหลเริ่มไม่น่ารักแล้วไหลเกินไป ไหลเกินปุยมุ้ย <laughs> ไม่เข้าแล้วว่ะโอเคขอหน่อยอ่ะมาหน่อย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 โดดโดดไปดิขอสวยๆจังหวะนี้ขอสวยๆขอสวยๆได้ไหมอ่ะขอสวยๆได้ไหมโอเคไม่เป็นไร ขอสวยๆสักทีสวยๆโอเคขอเป็นทองนี่แหละทองสวยๆมาทองสวยๆมาทองสวยๆทอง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 มาดิเกือบเต็มปอกเงี้ยเท่โคตรสวย ก็มาดิครับเอาเรื่องจัดๆโอเคแตกเท่าไหร่ แตกเท่าไหร่ก็เท่านั้นแล้วกันนะครับผมเป็นว่าพอแล้ว ได้อยู่ที่โอ้โหเป็นหมื่นเลยเป็นหมื่นเลยโอ้โหไม้สองร้อยเออว่ะทองไม้สองร้อยถือว่าดุอยู่นะผมโอเคหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดเอ้ยพูดอะไรครับเนี่ย โอเคได้อยู่ที่หมื่นแปดนะครับผมแล้วก็บวกอันเก่าเป็นหมื่นเก้าถ้าหากต้นทุนแล้วเนี่ยผมจะได้กำไรอยู่ที่หมื่นเก้าหกร้อยนะผมถือว่าใช้ได้เหมือนกันวันนี้โอเคเลยนะครับผมหมื่นเก้าแปดร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมก็สูตรนี้ลองมาใช้ดูเป็นสูตรที่ง่ายที่สุดแต่ก็ต้องเล่นเวลาให้เหมาะสมวันที่ที่เหมาะสมแล้วก็เล่นตัวเล่นที่เหมาะสมแต่ถ้าจะเล่นตัวเดียวกันกับผมเนี่ยอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะผมจะอยู่ใต้คอมเมนต์เลยสามารถไปเล่นได้เลยนะผมแปะไว้ให้หมดแล้วแหละหามาให้อย่างดีเลยนะผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับแล้วเจอกันครับผม